สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NewVeerachai ครับ และขออนุญาตใช้โอกาสนี้สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ จากในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานะครับ เราได้เห็นว่า เอ ไอ เนี่ยมีการเติบโตอย่างก้าวกระโดดในหลากหลายด้านเลยครับ จากแต่ก่อนที่เขาเป็นเพียงแชทบอทใช่ไหมครับ ถามมาตอบไป เราก็ได้คำตอบที่ต้องการก็จบแค่นั้น แต่ปรากฏว่าในปีที่ผ่านมาเขาเติบโตอย่างก้าวกระโดดในหลากหลายด้านเลยครับ ตั้งแต่ความสามารถในการสร้างรูปภาพที่สมจริง การแต่งเพลงเพราะๆออกมาได้ การสร้างคลิปวิดีโอที่ดูดีมากๆเลยครับในระดับโปรดักชันเลย จากความสามารถข้างต้นเหล่านั้นครับทำให้หลายคนกังวลใจครับว่าจะเป็นการลดพื้นที่ยืนของมนุษย์ในด้านการทำงานในด้านต่างๆหรือเปล่า แต่ส่วนตัวแล้วผมเชื่อว่าเราในฐานะมนุษย์ครับยังสามารถเข้าไปเติมเต็มงานต่างๆที่ เอ ไอ เป็นผู้สร้างสรรค์ออกมาได้อยู่ดีครับ วันนี้เลยอาจจะยังไม่ได้มาแนะนำการใช้งาน เอ ไอ ใหม่ๆนะครับ แต่อยากจะมาชวนคุยครับว่า และเราในปีนี้ในฐานะคนใช้งาน เอ ไอ เราควรมีทักษะอะไรบ้างครับ ซึ่งวันนี้ได้รวบรวมมาทั้งหมด สิบ ทักษะ หรือพูดให้ง่ายขึ้นกว่านั้นก็คือ สิบ ทักษะครับที่ยังได้ไปต่อในปีนี้นั่นเอง เพื่อไม่ให้เสียเวลาครับ เดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันทีละข้อเลยครับ ว่ามีทักษะอะไรกันบ้างครับ เรามาเริ่มกันที่ทักษะแรกครับ ซึ่งผมว่าจริงๆแล้วคือทักษะที่สำคัญที่สุดครับ คือ Problem Formulation หรือพูดให้ง่ายกว่านั้นก็คือการนิยามปัญหาที่แท้จริงครับ ในปี สองพันยี่สิบหก นี้นะครับ เอ ไอ สามารถแก้ปัญหาให้เราได้แทบทุกอย่าง แต่ปัญหาใหญ่ที่สุดที่ผมเจอจากการได้พูดคุยกับหลายๆคนนะครับ คือคนกลุ่มหนึ่งนะครับยังไม่รู้เลยครับว่าปัญหาที่แท้จริงของตัวเองคืออะไร และการที่เรานิยามปัญหาที่ไม่ชัดเจนออกมา จะทำให้ เอ ไอ ให้คำตอบเราออกมาได้อย่างสเปะสปะด้วยเช่นกันครับ เช่นถ้าเพื่อนๆทำธุรกิจและพบว่ายอดขายตกลงนะครับ หรือยอดขายขายไม่ดีเหมือนเดิม แทนที่จะถาม เอ ไอ แค่บอกไปว่า เออ เราทำธุรกิจขายเสื้อผ้านะ ทำยังไงให้ยอดขายเพิ่มขึ้น ซึ่งฟังดูแล้วก็จะรู้สึกว่าเป็นคำถามที่กว้างเกินไปใช่ไหมครับ การที่เรามีทักษะนี้ครับ จะช่วยให้เราวิเคราะห์ลงลึกไปจนเจอครับว่า ยอดขายที่ตกลงเนี่ยเพราะอะไร เช่นอาจจะเพราะว่าลูกค้ากลุ่มเดิมนะครับ ที่เคยซื้อสินค้าเราแล้ว เขาไม่กลับมาซื้อซ้ำ ดังนั้นคำถามที่เราควรตั้งก็คือ แล้วเราจะสร้าง loyalty program ยังไง เพื่อให้ลูกค้ารายเดิมๆนะครับ กลับมาซื้อซ้ำภายใน สามสิบ วัน ซึ่งเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่าเมื่อเรามีโจทย์ที่ชัดเจนขึ้นนะครับ ผลลัพธ์จาก เอ ไอ ที่เราถามไปก็จะส่งพลังขึ้นทันที หรือพูดโดยสรุปก็คือทักษะนี้คือการฝึกคิดเชิงกลยุทธ์ครับ ก่อนที่จะลงมือทำจริงๆ หรือคือการที่เรารู้ต้นตอของปัญหาที่แท้จริงนั่นเองครับ ต่อมาเป็นทักษะข้อที่สองครับ คือ AI Orchestration ในยุคนี้ครับ เราไม่ได้ใช้แค่แชทบอทตัวเดียวทำงานจนจบแล้วใช่ไหมครับ หลายๆคนก็กำลังคุมทีม เอ ไอ อยู่ เราต้องรู้วิธีการ Workflow หรือลำดับขั้นตอนของการทำงานให้ดีครับ พูดง่ายๆคือเหมือนเราเป็นวาทยากรครับ ที่กำลังคุมวงดนตรีอยู่ แต่เป็นการคุม เอ ไอ แทนนะครับ เราต้องรู้ว่าตอนไหนควรให้เครื่องมือชิ้นไหนบรรเลง ตัวอย่างเช่นถ้าเพื่อนๆต้องการทำแผนการตลาดในปี สองพันยี่สิบหก นี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะเริ่มต้นด้วยการใช้ Perplexity หาข้อมูลคู่แข่งก่อนก็ได้ครับที่เป็นข้อมูลปัจจุบัน จากนั้นอาจจะส่งให้ ChatGPT ช่วยวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อน แล้วสุดท้ายก็ให้ Gemini ช่วยทำสไลด์นำเสนอ แล้วก็ตรวจสอบความสอดคล้องกับไฟล์ข้อมูลในบริษัทครับ การรู้จักหยิบจับเครื่องมือที่เก่งเฉพาะทางมาต่อยอดกันแบบนี้ครับ คือทักษะที่จำเป็นในปีนี้เลยครับ ซึ่งอาจจะบอกได้ว่าคนทำงานยุคใหม่ๆ ขาดทักษะนี้ไม่ได้เลยครับ ต่อมาในข้อที่ สาม ครับ คือทักษะที่ชื่อว่า The Editor's Eye ครับ หรือสายตาของบรรณาธิการ เอ ไอ ทุกตัวนะครับ ส่วนใหญ่มักจะเก่งในการสร้าง แต่เราในฐานะมนุษย์ต้องเก่งในฐานะการเกลาครับ หรือการ edit เพราะในยุคที่ข้อมูลถูกผลิตออกมาอย่างรวดเร็วนะครับ สิ่งที่คนดูหรือผู้ชมหรือลูกค้าของเราโหยหานะครับ คือคุณภาพและความถูกต้อง ทักษะนี้จะไม่ได้หมายถึงแค่การตรวจสอบคำผิดนะครับ แต่คือการตรวจสอบแบบ fact check หรือหาข้อเท็จจริงครับ หรือการตรวจสอบ tone of voice ว่าสิ่งที่ เอ ไอ เขียนออกมา มันมีน้ำเสียงหรือโทนที่เหมาะสมกับแบรนด์ของเราจริง ๆ หรือเปล่า มีความรู้สึกเห็นอกเห็นใจหรือเข้าใจผู้อ่านหรือคนดูของเราหรือเปล่า พูดง่ายๆคือเราต้องทำหน้าที่เป็นด่านสุดท้ายครับ ที่จะรับรองว่างานที่ออกไปมีมาตรฐานสูงมากพอ และน่าเชื่อถือจริง ๆ ไม่ใช่แค่งาน Copy ที่ออกมาจากหุ่นยนต์เอามาวางให้ผู้ชมหรือลูกค้าของเรานั่นเองครับ ต่อมาในข้อที่ สี่ ครับ คือความสามารถด้าน Context Engineering ครับ นี่คือการยกระดับจากการ prompt ครับไปสู่การจัดการบริบท เอ ไอ ในปีนี้นะครับ ในปี สองพันยี่สิบหก แน่นอนว่าเขาจะฉลาดมากขึ้นครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเขารู้จักเราดีพอ ทักษะนี้คือการรู้จักเตรียมชุดข้อมูลต่างๆ หรือ Data Set ครับ ที่จำเป็นก่อนจะสั่งงานหรือ prompt เขาลงไป สมมุติว่าคุณจะให้ เอ ไอ ช่วยร่างแผนงานหรือ Business Plan ปีนี้นะครับ ถ้าเราไม่ใส่บริบทว่าปีที่ผ่านมา เราทำอะไรไปสำเร็จบ้าง ล้มเหลวบ้าง และบริษัทมีเป้าหมายคืออะไร และเรามีทรัพยากรด้านไหนเท่าไหร่นะครับ เอ ไอ ก็จะตอบเรามาด้วยแผนงานแบบสำเร็จรูปครับ ไม่ได้craft มากพอ แล้วก็จะไม่ตรงใจ และถ้าหากเรานำไปใช้ก็จะเกิดข้อผิดพลาดที่สูงมากๆครับ แต่กลับกันครับ ถ้าเรามีทักษะที่ออกแบบบริบทได้ดี เราจะรู้ว่าต้องอัปโหลดไฟล์อะไรบ้างให้ เอ ไอ ครับ เช่นสรุปไฟล์ยอดขาย แนวทางของแบรนด์หรือ brand guideline นะครับ เข้าไปในฐานข้อมูลก่อนที่จะสั่งงานหรือ prompt เขาลงไป ทักษะนี้จะทำให้ เอ ไอ กลายเป็นพาร์ทเนอร์ที่เข้าใจงานหรือธุรกิจของเราจริงๆครับ ไม่ใช่แค่คนแปลกหน้า ต่อมาในข้อที่ ห้า ครับ คือ Data Literacy and Ethics ในโลกที่ข้อมูลไหลเวียนเหมือนสายน้ำแบบนี้นะครับ ทักษะการอ่านข้อมูลให้เป็นและใช้ข้อมูลอย่างถูกต้องสำคัญมากๆครับ เพื่อนๆต้องเข้าใจว่าข้อมูลไหนเป็นความลับครับ ข้อมูลไหนที่ห้ามนำไปป้อนลงใน เอ ไอ สาธารณะ นอกจากนี้ยังรวมถึงความตระหนักรู้เรื่องลิขสิทธิ์ และอคติของ เอ ไอ ด้วยครับ เราต้องตระหนักรู้ให้ได้ครับว่าผลลัพธ์ที่ เอ ไอ ให้มานั้นอาจจะมีความเอนเอียงได้ครับ การที่เรามีความรับผิดชอบต่อข้อมูลนะครับ และการใช้งาน เอ ไอ อย่างมีจริยธรรม จึงเป็นตัวการันตีความมั่นคงในอาชีพการงานของเพื่อนๆครับ และสร้างความไว้วางใจให้กับเพื่อนร่วมงานรวมถึงลูกค้าของเราด้วยครับ และก่อนที่เราจะไปกันต่อใน part ที่ สอง อีก ห้า ทักษะนะครับ เป็นชุดของทักษะที่ทำให้มนุษย์มีค่ามากกว่าเดิมนะครับ ขออนุญาตโปรโมทคอร์สสั้นๆ สักนิดหนึ่งนะครับ โดยตอนนี้ในช่องของเรานะครับ มีคอร์สเปิดอยู่ สอง คอร์สครับ คอร์สแรกชื่อว่า Midjourney Masterclass ครับ เป็นคอร์สที่สอนการใช้งาน Midjourney นะครับ คู่กับ เอ ไอ ตัวอื่น อย่างเช่น Nano Banana ในการ generate ภาพในรูปแบบต่างๆ และนำภาพเหล่านั้นมาทำเป็นคลิปสั้น เพื่อนำไปลงบนแพลตฟอร์มต่างๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Shorts TikTok หรือ Facebook Reel ก็ได้ครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ สามารถดูรายละเอียดได้ในคำอธิบายคลิปนี้ครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ หรือจะแอดไลน์ โอ เอ มารับรายละเอียดแล้วก็โปรโมชั่นก็ได้ครับ โดยแอดไลน์มาได้ที่ แอท NewVeerachai ครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า เอ ไอ ครับ และอีกหนึ่งคอร์สครับที่น่าสนใจก็คือ เอ ไอ YouTube Podcast Masterclass ครับ เป็นคอร์สที่เราจะนำ เอ ไอ นะครับมาสร้างคลิปสไตล์ Podcast บน YouTube ครับ โดยสำหรับช่องทดลองของผมที่ผ่านมาในช่วงเวลา สี่ เดือนนะครับ ตอนนี้มีรายได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท โดยมียอดอยู่ประมาณเดือนละ สามถึงสี่หมื่น บาทต่อเดือนประมาณนี้ครับ แล้วก็มีตัวอย่างส่วนหนึ่งนะครับของผู้เรียนที่ผ่านมา ท่านนี้นะครับทำมา ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ มีรายได้ สาม วันอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งครับที่เพิ่งผ่านรายได้มาหมาดๆในช่วงปลายปีที่ผ่านมาครับ เริ่มทำช่องจริงจังในช่วงประมาณวันที่ ห้า ธันวานะครับ แล้วก็ผ่านมาไม่ถึง หนึ่ง เดือนดีก็สามารถเปิดสร้างรายได้ครับ มีผู้ติดตามปัจจุบันอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย รายได้อาจจะยังไม่มากครับ เพราะช่วงแรกอยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อย บาท สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ เราจะใช้ เอ ไอ ช่วยตั้งแต่การ generate idea ครับ การคิดสคริปต์ การพากย์เสียง แล้วก็การเตรียมภาพประกอบครับ แต่ส่วนการตัดต่อและการอัปโหลดขึ้น YouTube เรายังต้องทำเองอยู่นะครับ โดยพูดง่ายๆคือพวกเราก็จะกลายเป็นผู้ควบคุมคลังแสง เอ ไอ นี้นั่นเองครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอท NewVeerachai ครับ และพิมพ์คำว่า วาย ที เพื่อรับโปรโมชั่นได้เลยครับ และสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ สามารถทดลองเรียน ห้า บทแรกได้ ในลิงก์ในคำอธิบายคลิปนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อที่ part ที่ สอง อีก ห้า ทักษะกันครับ มาต่อกันที่ part ที่สองนะครับ คือทักษะที่ทำให้เรามีค่ามากกว่าเดิม ในข้อที่ หก ครับ ก็คือ Empathy and Storytelling ครับ เอ ไอ อาจจะสรุปข้อมูลเก่งกว่าเราก็จริงและไวกว่าเราด้วยนะครับ แต่สิ่งที่ เอ ไอ ยังทำไม่ได้ครับ คือสามารถรู้สึกได้เหมือนเรา มนุษย์เราตัดสินใจด้วยอารมณ์ครับ มากกว่าเหตุผลเสมอ ทักษะการเล่าเรื่องที่แฝงไปด้วยความเข้าใจ หรือความเห็นอกเห็นใจความรู้สึกของผู้อื่น จึงยังเป็นสิ่งที่มีค่ามหาศาลครับ ลองนึกถึงภาพการพรีเซนต์งานครับ ถ้าเราใช้แค่ข้อมูลจากสถิติของ เอ ไอ ครับ มันอาจจะดูน่าเบื่อ แต่กลับกันครับ ถ้าเราเอาสถิติเหล่านั้นมาผสานกับเรื่องราวการต่อสู้ของลูกค้า หรือความตั้งใจของทีมงานของเราที่เราสัมผัสมาด้วยตัวเอง เรื่องเหล่านี้จะเข้าไปนั่งในใจคนฟังได้ทันทีครับ พูดให้ง่ายกว่านั้นคือทักษะนี้คือการดึงเอาความเป็นมนุษย์ มาใช้ร่วมกับข้อมูลได้อย่างลงตัวที่สุดนั่นเองครับ และมาต่อกันที่ข้อที่ เจ็ด ครับ คือ เอ คิว หรือคือคำที่ย่อมาจากคำว่า Adaptability Quotient ครับ ในปี สองพันยี่สิบหก ครับ การเรียนรู้อะไรเพียงครั้งเดียว แล้วจะใช้ความรู้นั้นไปตลอดชีวิตมันจบลงแล้วครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความสามารถในการ unlearn คือการลบสิ่งเก่าหรือความรู้ชุดเก่าออกครับ และ relearn ในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเข้ามาทดแทน ทักษะนี้ไม่ใช่แค่การใช้เครื่องมือเป็นครับ แต่มันคือทัศนคติที่ไม่กลัวความล้มเหลว เช่นเมื่อมี เอ ไอ ตัวใหม่เข้ามาแทนที่ตัวเดิมที่เราเคยถนัด เราก็ต้องพร้อมที่จะกระโดดเข้าไปลองไปทดสอบดูครับ เหมือนกับที่ทุกๆคนกำลังฟังคลิปนี้อยู่นั่นเองครับ การเปิดใจให้กว้างแบบนี้คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดในโลกที่หมุนไวและเปลี่ยนแปลงไวแบบนี้ครับ ต่อมาในข้อที่ แปด ครับ คือ strategic decision making หรือคือการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์นั่นเองครับ เอ ไอ ครับมีหน้าที่เสนอทางเลือกให้เราครับ แต่มนุษย์อย่างเราครับมีหน้าที่ตัดสินใจ เอ ไอ อาจจะบอกว่าทางเลือก A มีโอกาสสำเร็จ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทางเลือก B มีโอกาสสำเร็จเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในฐานะผู้นำครับ เราอาจจะเห็นปัจจัยบางอย่างที่ เอ ไอ มองไม่เห็นหรือเราพร้อมลงไปไม่ได้ครับ เช่นวัฒนธรรมองค์กร หรือจังหวะของการตลาดในช่วงเวลานั้น การฝึกตัดสินใจบนข้อมูลที่ซับซ้อนครับ โดยมีความเชื่อมั่น และมีวิสัยทัศน์ของตนเองประกอบด้วย คือสิ่งที่ทำให้มนุษย์เรามีเสน่ห์และมีความเป็นผู้นำครับ อย่าให้ เอ ไอ มาเป็นคนขีดเส้นตายชีวิตของเราครับ แต่เราต้องใช้ข้อมูลที่เขาให้มาครับ เพื่อเป็นเข็มทิศ ให้เราตัดสินใจได้อย่างดีและก็มั่นใจมากขึ้นนั่นเองครับ ต่อมาในข้อที่ เก้า นะครับ คือทักษะการสื่อสารระหว่างบุคคลครับ ยิ่งเทคโนโลยีล้ำหน้าไปไกลแค่ไหนครับ การคุยกันซึ่งหน้าหรือคุยกันต่อหน้าจะยิ่งแพงและมีราคามากขึ้นครับ ทักษะการเจรจาต่อรอง การฟังอย่างลึกซึ้งหรือที่เราเรียกกันว่า deep listening นะครับ และการสร้างบรรยากาศการทำงานที่ดี เป็นสิ่งที่หุ่นยนต์หรือ เอ ไอ ยังทำไม่ได้ในเวลานี้ครับ ถ้าเรามีทักษะในการประสานความร่วมมือระหว่างทีมงาน หรือรู้วิธีปลอบโยนให้กำลังใจทีมงานของเราในวันที่เขารู้สึกยากลำบาก เราจะกลายเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญครับ ที่ทำให้ เอ ไอ และทีมงานที่เป็นมนุษย์ของเราเนี่ยนะครับทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่นมากขึ้น อย่าลืมให้เวลากับการสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริงในโลกออฟไลน์ด้วยนะครับ และในข้อสุดท้ายนะครับคือ Cognitive Load Management หรือการบริหารจัดการสมาธิของเรานั่นเองครับ ในยุคนี้ครับที่ เอ ไอ ผลิตเนื้อหาออกมามากมายครับ และเราก็แวดล้อมด้วยข้อมูลเหล่านั้นอยู่ตลอดเวลา พลังที่หายากที่สุดคือสมาธิครับ ถ้าเราไม่รู้จักตัดเสียงรบกวนออกไปบ้าง หรือ noise ที่เกิดขึ้นระหว่างวันบ้าง เพื่อนๆจะรู้สึกเหนื่อยล้าจากการที่เราต้องเสพข้อมูลมากเกินไป ทักษะที่จำเป็นมากคือการรู้จักโฟกัสในสิ่งที่สำคัญจริงๆ หรือที่เราได้ยินบ่อยๆคือคำว่า Deep Work นั่นเองครับ และการรู้จักปิดหน้าจอหรือห่างจากหน้าจอต่างๆบ้างครับ พูดง่ายๆคือเราต้องรู้จักพักผ่อนให้เป็น และคนที่ใช้ เอ ไอ เก่งที่สุดครับ คือคนที่รู้จักวิธีควบคุม เอ ไอ ไม่ใช่ถูก เอ ไอ ควบคุมครับ การรักษาจิตใจให้สงบและมีสมาธิที่ดี จะทำให้ทุกคนมีพลังในการสร้างสรรค์งานที่ยิ่งใหญ่จริงๆออกมาได้นั่นเองครับ และนั่นก็คือทั้งหมดครับ สิบ ทักษะที่ผมมองว่าเป็นทักษะที่ดีครับ แล้วก็ไปต่อได้ในปี สองพันยี่สิบหก ครับ ในฐานะที่เราจะกลายเป็นผู้คุม เอ ไอ ที่ดีนะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่ความรู้เชิงเทคนิคซะทีเดียวนะครับ แต่เป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเอง แล้วก็การปรับ mindset ให้เหมาะสมนั่นเองครับ โดยเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะต้องใช้ถึง สิบ ทักษะเลยเหรอ อาจจะหยิบเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ทักษะก็พอครับ มาลองปรับใช้กับงานกับชีวิตประจำวันของเราดู หรือถ้าเพื่อนๆสนใจจะเจาะลึกเรื่องไหนเป็นพิเศษนะครับ และอยากเห็นว่าทักษะนั้นจะนำมาใช้งานร่วมกับ เอ ไอ ตัวต่างๆได้ยังไง สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทำเป็นคลิปแยกออกมาไว้ให้ครับ สำหรับวันนี้ผม NewVeerachai ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปถัดๆไป วันนี้สวัสดีครับ